ดอกจำปาไปบานผิดบ่อนแตกช่ออ่อนผิดมองเขาเลยมองบ่เห็น เช่นความฮักต้องฮักให้เป็นเจ้าเลือกอย่างผิดเส้นเลือกเสือใจเขา เจ้าดอกจำปา ให้กลับมาฮัก เจ้าของ
แม่ให้กลับบ้าน มัวแต่มาเล่นอยู่นั่นแหละ
เนี่ยตัวเปียกแม่ว่าแน่
รีบกลับเลยโมจะอกหัก
เออเพื่อเจ้าทุกวัน บอกแม่แน่ว่าเล่นน้ำอ่ะ เองก็เล่นน้ำไม่ใช่เหรอเขาเห็นน่ะ
ดอกจำปา ไปบานผิดบ่อนแตกช่อ